เจอรอยปลิ้นเยอะๆอย่างนี้ครับและมีรอยกลึงเจาะลึกลงไปนะครับเนี่ยรอยปลิ้นอย่างเงี้ยนะครับนะปลิ้นตรงขอบนี่ด้วยดุ้งดุ้งนูนๆเงี้ยนะครับโอกาสแท้ 80-90% เลยนะครับนะสวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะเหรียญเจริญพร2หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี 2518นะครับนะถ้าเจอหูเหรียญมีรอยปลิ้นเนื้อเกินอยู่ขวามีโอกาสแท้ 80-90% เลยครับเห็นไหมครับหูซ้ายจะไม่มีเนื้อเกินแต่หูขวาครับจะมีเนื้อปลิ้นเกินออกมาจะมีเส้นรัศมีวิ่งจากตรงหนังสือไหลไปชนขอบครับเส้นรัศมีเล็กๆครับเห็นไหมครับผิวจะย่นเหมือนลักษณะหนังช้างเป็นธรรมชาตินะครับนะครับจะเป็นรอยหลุมๆย่นๆอย่างนี้ครับเหรียญจะตอกเป็นโค้ดเม็ดงาอยู่ตรงอกเลข number ไทยใต้ฐานครับนะครับเห็นไหมจะตอกเป็นเลขไทยประมาณนี้ตัวอุครับตรงนี้ครับจะมีเส้นเป็นร่องจมลงไปวิ่งและแตกมีเส้นทะลุซ้อนคมๆครับเป็นเส้นขีดออกมาข้างตัวอุนะครับพลิกด้านหลังมาเจอรอยปลิ้นเยอะๆอย่างนี้ครับและมีรอยกลึงเจาะลึกลงไปนะครับเนี่ยรอยปลิ้นอย่างเงี้ยนะครับนะปลิ้นตรงขอบนี่ด้วยดุ้งดุ้งนูนๆเงี้ยนะครับและมีรอยกลึงเนี่ย โอกาสแท้ 80-90% เลยนะครับนะตัวยันตรงนี้จะตวัดไต่ขอบมานะครับนะจะตวัดไต่ขอบขอบก็จะมีลักษณะขยื่นเป็น2ชั้นตัวตัดจะเป็นตัดแบบกระดาษทรายนะครับนะตัดมานิดนึงแล้วก็ฉีกไปใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่าหลักแสนนะครับอันนี้เป็นผิวไกลเงิน